ฉันมาเล่นน้ำทะเลค่ะทุกคน ที่นี่คือ San Sebastian วู้อยู่ในทะเล ที่นี่นะคะคือ San Sebastian นะคะ North of Spain นะคะ ยังอยู่ที่ Basque Country นะคะทุกคน โอ้ยมันดีมากเลยทุกคน คนเล่นเซิร์ฟ คนอานอนอาบแดด เล่นน้ำว่ายน้ำพายเรือแคนูคายัก พระเจ้าห่าวดีมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไปดู
You got me, love. The feeling's getting harder to hide. It's obvious. Instead, I keep it bottled inside. It's all because I'm waiting till the timing is right. Travel sites on random flights, you by my side. It's no surprise you got a man, but I see you giving mixed signals like you wanna take a chance. I'm trying to play my hand, you trying to stay true when there's something about us I like to share with you.
จุดแรกของ San Sebastian นะคะทุกคนก็คือการขึ้นกระเช้าไปยังจุดชมวิวสูงสุดณหอคอยแห่งนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังรอกระเช้าเพื่อจะขึ้นไปนะคะ ไปชมวิวข้างบนกัน
Histoire improbable d'une fantaisie, proche de l'équateur, à un point précis.
ถึงแล้ว ถึงข้างบนแล้วทุกคน โคตรสวยเลย มันเป็นโค้งน้ำแบบ สวยมาก สวยมาก ข้างหลังนะคะทุกคน มีเหมือนเป็นเขาแบบหนึ่งสองสาม เขาลูกที่สาม เป็นฝรั่งเศสแล้วทุกคน ที่นี่ติดกับฝรั่งเศสเลย เราสามารถมองเห็นฝรั่งเศสได้ สวัสดีฝรั่งเศส from here แล้วก็เดินขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็ viewpoint สวยสุด San Sebastian โคตรสวยเลย
Jungle sauvage, ouvre tes bras. Il en faut peu pour toi et moi. Prenons racine dans les bois. Enfants naïfs ou hors la loi.
ทุกคนณ ลงมาที่ชายหาดแล้ว เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะทุกคนที่มาเมืองนอกยุโรปแล้วได้มาเล่นน้ำทะเลแบบนี้ แต่ทุกคนดูมันหนาวมากตอนนี้สิบเก้าองศา แต่แดดโคตรแรง แดดแรง แรงไม่รู้จะแรงยังไง แดงแรงจนต้องทาครีมนิดนึง นี่ ทาไง ก็ทาอย่างนี้ ทาอย่างนี้เลย ทาอย่างนี้เลย ตืดตื้อดืดตืดตื้อดืดเลยทุกคน เซ็กซี่เลย ตืดตื้อดืดตืดตื้อดืดเลยทุกคน จะบอกว่า จะบอกว่าเอาจริงๆ การมาเที่ยวทะเลนะทุกคน มันต้องทาครีมกันแดดอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้มันไม่ใช่ครีมกันแดดที่แบบทาแล้วเมือกเป็นขาวเป็นคลื่นอะ ทาแล้วมันคือครีมทาผิวแล้วทุกคน เพราะมันป้องกันแดดได้ถึงแปดชั่วโมง และสำหรับใครที่แบบ ผิวไม่เรียบเนียนไม่สวยอะ ทาไปทุกวัน ทาไปเช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็น หนึ่งสัปดาห์ ผิวเนียนกิ๊บ เนียนกิ๊บ โคตรหอม อันนี้หอมจริง เพราะว่ามีอะไร พี เอฟ ไฟว์ พี เอฟ ไฟว์ เคยใช้ไหม มันหอม มันไม่ใช่ครีมกันแดด มันเป็นครีมทาผิว ติดตีดิติดตีดิดิ ติดติดตีดิดิ หอมไหม ผู้ชาย อร่อย เพราะว่าหอม เอาลองทาไหม ใช่
หอม
ตืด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 
Sauvage, ouvre tes bras. Il en faut peu pour toi et moi.
เดินไปไหนก็มีแต่คนหันมาเพราะว่า สวยเซ็กซี่แล้วก็ตัวหอม เพราะว่า Eucerin พี เอฟ ไฟว์ Hydrate มันทำให้เราเป็นผู้หญิงที่สวยและตัวหอม พร้อมลุยทะเลแล้วค่ะ
À partager nos idéaux.
เราจะไปเล่นชิงช้าหมุนกันค่ะทุกคน
Garde-le, tu lui donneras, monsieur.
ไปดีกว่า
เอาแล้วก็ไม่ต้องแล้วให้บัตรจากใครอ่ะ
ก็เนี่ยซื้อแล้วก็ขึ้นได้เลย ไปพี่อีกขึ้นอันไหน
อยากหาอันใหญ่ๆนั่งเด็ก
Go อ้าย ครั้งแรกในชีวิตของฉัน
Hola, ¿cómo tal? Tal, So nice to meet you. You said we should go and get a
มีลุงอีทนั่งมาหมุนนะ จ๊ะ
If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después
สบาย
If you wanna turn it on, go get a lighter. Después
ทุกเมืองนะคะทุกคนก็จะมีร้านรวงเมืองเก่าย่านโอทาวตอนนี้นะเข้ามาถึงย่านโอทาวแล้วนะคะคึกคักมากตอนนี้กำลังจะเดินไปกินข้าวหาอะไรกินก่อนข้างหน้าอะไรไม่รู้สวยดีค่ะใหญ่ดีช้อปปิ้งก็เยอะนะแต่เป็นแบบของ local มากกว่าไปดูบรรยากาศกัน
Oh baby, I'm thinking maybe that you were always a piece of shh. You're rubbing your dirt on everyone's skirt. You know how to be a ¿Dónde están tus modales que no aprendiste ni a saludar? Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? Tal, uh. So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it
วิธีสั่งนะคะมาอยู่ที่บาร์แล้วก็ดู number
If you wanna
มี number อะไรแล้วก็เอาไปจดในกระดาษอย่างนี้ Can I see paper ได้ไหมอย่างนี้
Te doy un beso y estás a mis pies. Dime un, dos, tres, un, dos, tres. La, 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 la.
อันนี้คือ Pincho Pincho is tapas แหละค่ะเป็นคำเล็กๆ บาคอสกับเบียร์กับทุกคนมายุโรปก็ต้องกินไอศครีมร้านนี้คนเยอะมากคนต่อคิวเยอะมากสวัสดีค่ะ วาเลนติน่า วาเลนติน่าค่ะโอ้โห so cute วาเลนติน่า
We can feel the nights were getting warmer. We can feel the city getting calmer. Candy canes and blow. Glass of champagne as the day begins.
แล้วก็เดินเข้ามาในงาน Film festival นะคะทุกคนเขาก็มีแบบ backdrop ในหนังแต่ละเรื่องให้เราถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นหนังของ Spain ปีนี้คนไทยไม่ได้เข้าชิงหรอหรือยังไงไม่รู้แล้วก็มีแบบบูธของ TikTok มีบูธอะไรเยอะแยะมากมาย Armani Cinema อะไรก็ไม่รู้ส่วนใหญ่เป็นหนัง Spain ไปไปดูบรรยากาศรอบๆกัน
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name.
หัวไป ไหนอ่ะ
Sometimes I think sitting on trains.
สวัสดี
Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame.
ไม่มีหัว
Bonafide hustler, making
จบลงแล้วค่ะกับ San Sebastian ที่ประเทศ Basque Country นะคะทุกคน สุดท้ายก็คือชอบที่นี่มากนะคะ ดีมากค่ะ มีบ้านเมืองทะเล Film festival อาหารอร่อย ไม่ค่อยมีคนเอเชียมาด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบกับ San Sebastian นะคะ มาเที่ยวกันนะ อย่าลืมตามคนบ้าเที่ยวด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
No me acuerdo nada, la verdad. See me, it's getting dark, that you see. I feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
ชอบไหม
Knock, knock, knocking on heaven's door.